สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ เราหายไปนานเลยนะครับ แล้วก็ Roblox ด้วย Blox Fruits เนี่ยหายไปนานเหมือนกันนะครับ ก็เรามาทวนความจำกันใหม่ละกัน ว่าตอนนี้เราได้ทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำคลิปวิดีโอใหม่นี้นะ เท่าที่ผมจำได้แล้วไปดูข้อมูลจากคลิปเก่ามานะครับ ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะ ยันเวลเจ็ดร้อยมาโลกสองนะครับ ในซีรีส์ที่หนึ่งครับเราได้มีการ drop ดาบแชงคูดนะครับทำภารกิจมาก็เปื่อยเลยนะครับ แล้วได้มีการ drop ดาบจากอาลองนี่ดาบ drop อย่างนี้เลยนะครับซีรีส์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่ก็คือว่าข้ามไปแล้วกัน ถือว่าเรามาเรียบเรียงความรู้ใหม่นะครับ ว่าเราทำอะไรกันไปถึงไหนแล้ว ซีรีส์ในเกาะนั้นเราก็ได้ทำการตามหาดาบที่พอ drop ได้แล้ว อันนี้ผมจำได้แล้วว่ายังมีเหลือดาบหรือเหลือของอีกที่ยังไม่ได้ไป drop นะครับ ซึ่งของพวกนั้นก็จะเป็นของที่ drop จากบอสเท่านั้น แล้วมันใช้ระยะเวลาเราก็เลยไม่ได้ทำการ drop นะครับฮาคิสังเกตฮาคิเกาะแล้วก็เดินชมจันทร์อืมประมาณนี้ แล้วเราได้ทำการซื้อผลแสงแล้วก็ผลพระเพื่อที่จะไป drop ของโลกสอง แล้วเราก็ยังมีของเหลืออีกที่ยังไม่ได้ drop จากโลกหนึ่งแต่มันเป็นของจากบอสเราเลยทำการค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน โอเค หลังจากที่เรามาโลกสองได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผลพระเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆยันเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมีการลงดันเพื่อทำให้ผลพระตื่น ก็มีน้องไทม์นะครับผมที่มาช่วยเราลงดันนะครับผมจากคลิป อี พี ที่ สาม ของ เอส เอส สอง นะครับ ต่อมานะผมก็มาไล่ทำผลแสงตื่นเหมือนกันนะครับผม จากซีซั่นที่สอง อี พี ที่สี่ นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากว่าเราฟาร์มเอาเวลอย่างเดียว และเราก็หายไปยาวเลยนะครับผม แล้วเรากลับมาอีกทีตอนกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผม แต่ผมอัดไว้ตั้งแต่กิจกรรมคริสต์มาสแล้ว แต่เรายังไม่ได้ลง แล้วเพิ่งมาลงเมื่อวันที่ สิบสอง นะครับ คิดดูจากกิจกรรมคริสต์มาสก่อนปีใหม่ นี่เลยปีใหม่มาแล้ว ห้า เดือน โอ้โห นะครับ คลิปดองแบบดองยาวๆจัดๆเลย อ่ะ และรอบนี้เราก็กลับมาใหม่ในซีซั่นที่สองนี้ แต่ผมจะขอเปลี่ยนทุกคนชื่อคลิปหรืออะไรต่างๆนานาเราจะเปลี่ยนเป็นตามและ อี พี ไปเลยนะครับ เช่นมันจะไม่มีซีซั่นแล้ว เพราะเดี๋ยวทุกคนงง ผมจะไล่ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อให้เป็นโลกสองก็เป็น อี พี อันนั้นต่อมาเหมือนกันครับผม เพื่อที่ทุกคนจะได้ติดตามดูได้ว่าเราต้องดูถึง อี พี เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ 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 อะไรแล้ว ยังไงต่อนะครับผมนะ ซึ่งล่าสุดนี้ อี พี ที่หกนี้เราก็ได้มีการทำเผ่า วี สาม นะครับผม ที่ไล่คุยกับใครก็ไม่รู้บ้างแหละ น้องไทม์พาทำนะ แล้วก็จะมี drop ดาบด้วยนะครับ นั่นก็คือดาบสีแดงแดงตัวนี้นะครับผม นั่นก็คือดาบอะไรก็ไม่รู้อะตีตัวเดียวแล้วก็ได้เลย คือดวงดีมากๆ น้องไทม์บอก drop ยากมาก แต่คือเราโชคดีไง ดวงดีได้เลย ตีแค่ทีเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมจาก อี พี นี้แล้ว นอกจากฟาร์มอย่างเดียว แล้วได้ดาบใหม่กับเผ่า วี สาม โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาทำ อี พี ต่อจากนี้เลยนะครับ ว่าเราจะไปเล่นฟาร์มทำอะไร drop ของอะไรกันอีกต่อนะครับผมในการเอาตัวรอดจากโลกที่สองนี้นะครับ ไปรับชมกันเลย โอเค ไม่ได้เข้านาน โอ้โห มีของอะไรไว้เยอะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยไม่รู้จะใช้อันไหนเลยวะลืมหมดแล้วทิ้งไว้หมดเลยตอนนี้อันนี้หมวกบวกอะไรบ้างวะเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีหมวกที่บวกอ๋อนี่บวก stamina มันมีหมวกที่บวกแบบดาบอยู่นะน่าใช่อันนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดแต่ผมก็เคยอ่านคอมเมนต์มาหนึ่งว่าหมวกนี้ดีกว่าพี่บวกหลายอย่างอะไรอย่างนี้อ่ะผมก็ ไม่แน่ใจลืมหมดแล้วไม่ได้เล่นมานานแต่เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้ว quest ต่อไป quest ที่สอง quest ที่สาม พันหนึ่งพันห้าโอเคเราต้องรับ quest นี้อ่ะไม่ใช่ตัวนี้ตัวไหนวะลืมตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่ง เราผ่าน หนึ่งพันหนึ่ง มาแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่อันที่ลงดันแหมเจอแล้วอยู่นี่เองไปไหนจ้านี่ไง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคจะตัวนี้แหละมาเปิดฮาคิเกาะตี หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปด หรอใส่หมวกตัวนี้ตี หนึ่งพันแปด โอเคเดี๋ยวขอลองใส่หมวกอีกอันนึงก่อนดิว่ามันจะแรงกว่าไหม หมวกนี้ หนึ่งพันแปด โอเคใส่หมวกนี้ หมวกเมื่อกี้สวยกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าเอาความแรงไว้ก่อนนี่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม พันแปดหกสิบสามก็เอาใหม่ดิเมื่อกี้เท่าไหร่วะ พันแปดหกสิบสามอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง โอเคไอ้เมื่อกี้แรงกว่าโอเคงั้นก็ใส่นี้แรงกว่านิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะเวลตรงนี้นะครับผมไปเรื่อยๆเลยนะครับเราจะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะเพื่อที่เราจะได้ไปตีบอสนะปับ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 โอ้โหไอตัวยังใหญ่เห็นแม่งตัวกระต้อยเดียวมอนตรงนี้นี่เกิดประมาณ กี่ตัววะห้าตัวได้ป่าวะโอเคเวล up แล้วครับผมเปื่อยเปื่อยเปื่อยไปเปื่อยเรื่อยๆกลับมาใช้ดาบโยรุเหมือนเดิมดีกว่าเพราะดูทรงดาบนั้นไม่แรงเลยหืมใช้ดาบโยรุทีอย่างแรงครับโอ้โหดู damage ม่วงหมดเลยดูแล้วรอดูตีนะตีทีเท่าไหร่ สองพัน อืมจากตอนแรกนี่ขึ้นมา สองพัน กับอีกแปดหน่วยนะครับตอนแรกคือเราเล่นดาบไอ้อะไรวะไอ้ที่มัน drop ยากๆมานั้นใช่ไหม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แต่ดาบโยรุที่เราเติมมานี่ขึ้นเลขสองเลยนะห่างกันตั้งสองร้อยงั้นก็ดาบโยรุแล้วกันอืมฟาร์มเพลินฟาร์มเพลินมากฟาร์มเพลินเพลิน ลืมไปว่าเรามีฮาคิสังเกตนี่หว่าลืมกดใช้เลยคือถ้าเรากดฮาคิสังเกตบ่อยๆเนี่ยเราจะได้เวล up ไปด้วยไงอืมลืม โอเคตอนนี้เวลก็ใกล้จะ up แล้วอีกแค่สามตัวเดี๋ยวผมว่าเราน่าจะก่อไปเลยแล้วกันจะได้ไวๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วไป let's go โอเคมาครับผม quest สุดท้ายแล้วครับแล้วเราก็จะไป quest ตัวที่สี่เอ้ยตัวที่สามของตัวนี้ได้แล้ว quest ที่ชื่อว่า อะไรไม่รู้ <laughs> หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะผมนะเราเหลือแค่เวลเดียวนะครับผมอ่ะเราจะได้ไปตีบอสกันแล้วมาให้ตีซะอยากมีแบบดูดมอนอย่างไรนะแบบดูดมาเลยอะตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะโอ้โหผมจะโดนแบบโดนส้นตีนจากชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมเราร้อยห้าสิบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมัน มันก็ยังให้ไปที่เดิมอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูซิว่าตีคนไหนต่อร้อยห้าสิบนะครับ บอสร้อยห้าสิบ ได้เงิน สองหมื่น เบรีเลยนะครับผมและ อี พี อีกสามสิบสองล้านห้าแสนได้มันหนึ่งเวลอีกครึ่งนึงเลยนะครับเนี่ยไปครับผมบอสร้อยห้าสิบแต่บอสมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหเราก็หาตั้งนานนะครับผมบอสตัวนี้นะครับผมก็ สโมเกอร์นะมันจะมีโอกาส drop นี่ด้วยนะครับผมดาบที่สโมเกอร์ถืออยู่นะครับโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเราเผื่อจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้น โอ้โหแปลงร่างทีหูแทบแตก มาบอส ไม้ตีซะ อุ้ย เรียบร้อยครับผมจบครับเราได้ดาบมาไหมไม่ได้ครับผมเอาแล้วผมดวงไม่ดีนะครับฟาร์มต่อครับผมกลับไปจุดเริ่มต้นซึ่งบอสน่าจะเกิดอีกราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะน่าจะครึ่งชั่วโมงนะผมถ้าจำไม่ผิดนะลืมละโอเคกลับไปวน loop ฟาร์มเหมือนเดิมครับอันนี้ผมยังไม่กะอัพอะไรนะเพราะผมยังไม่แน่ใจว่าจะใช้อัพอะไรดีนะครับผมนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็เอาเลือด ห้าพันหนึ่ง ก่อนแล้วกันเออลองได้สัก สี่พัน ก่อนก็ได้ครับผม เอ้ย สามพันห้าร้อยดิของน้อย โอเค สามพันห้าร้อย ผมเหลืออยู่ยี่สิบสี่โอ้โหหายไปไวมากโอเคงั้นที่เหลือก็เป็นดาบเลยแล้วกันจะได้ตีแรงๆ <laughs> ฟันหน้าหักนี่เดินแบบวัยรุ่น boxing สวัสดีครับสวยๆชื่ออะไรอ่ะอุ้ย อือหืออือหือนักเลงอ่ะเนี่ยฮะฮะจะเปิด story แล้วเหรออืออือ นักเลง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 นักเหรอโอ้โหคือถ้าไม่มีผลผลฟาร์มทีนี่คือแบบ ยากอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ยันถึงเลเวล พันสองร้อย นะครับถ้าครบ พันสองร้อย แล้วเราน่าจะไปอีกเกาะหนึ่งนะผมนั่นคือเกาะข้างๆนี้นะครับโอเคไป เราจะเวลไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน กริ๊งกริ๊งไอติมมาแล้วจ้า <laughs> ชอบจังเลยมุกนี้เล่นจัง โอเคเราเวลมาสักพักแล้วเราผมเพิ่งเห็นนะครับตอนนี้ความชำนาญของดาบผมตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้าร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งก็ไม่ได้ตีแรงขึ้นเลย <laughs> แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเลเวลตัวนี้เอาไปทำอะไรนะครับผมนะถ้าใครรู้ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนี่พาพลังอัพดาบไปเลยครับนี่ ตีหนักๆแค่สองพันห้าสิบเจ็ด อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมผมไปหาโค้ดมาจากในเน็ตมานะครับใช้ได้เฉยผมจำได้ว่าผมใช้โค้ดไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วก็โอเคครับแจมน่าจะเป็นโค้ดใหม่นะดูทรงแล้วเพราะไม่งั้นผมน่าจริงๆน่าใช้หมดแล้วด้วยและอย่างเออผมก็ ไม่ได้กลับมาเล่นมาหลายเดือนแล้วด้วยเนาะโอเคตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบสี่แล้วครับผมไปยาวๆครับผมมีคูณสองแล้วอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เขาให้ผมไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับผมนะซึ่งเกาะใหม่ก็ตรงนี้เองใกล้ๆโอเคแล้วมันให้ผมรับ quest กับตัว นี่อ่ะเรา quest เลยครับ quest นี้ก็ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมนะตอนนี้เราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมลืมพูดหลักพันนะพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกโอเคมันให้ตีเอาชนะไอ้นี่แปดตัวนะครับซึ่งมันอยู่ตรงไหนวะ แปดตัว ร้อยเจ็ดสิบหก ตัวนี้บอกให้เพื่อนสวัสดี โอเคไม่ใช่ครับตัวนี้หรือเปล่าสวัสดีเพื่อนอ่าตัวนี้แหละ โอ้โหแปลงร่างทีนี่หูแทบสั่นโอ้โหตีแรงจริง อันนี้คือเกิดแค่สามตัวเหรอมีที่เกิดอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลองบินดูรอบๆเดินดูรอบๆดูครับ โอเคเกิดตรงนี้หนึ่ง อ๋อเกิดในนี้อีกสอง สามตัวแล้วทั้งหมดหกตัวไป let's go เข้าสู่เวลาเปื่อยต่อ เอ้ากูแตก อะไรวะเนี่ย เอ้าทำไมแปลงร่างคือเลือดลดวะงงทำไมผมแปลงร่างมันเลือดลดครับคุณผู้ชมตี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 ตายแล้วก็ตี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 ไม่ตายทีวะเออปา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 เรียบร้อยตัวท้ายตัวท้ายเกิดมา ไม่คาตี นี่ จบแล้วครับอู้เลเวลเอามาสามเวลคูณสองนี่มันดีจริงๆไม่เปื่อยไปครับผมลุยต่อ อ๋อลืมเปิดฮาคิเกาะว่าอยู่มาตีไม่แรงเลยโอ้ยตายแล้วนี่แน่นี่แน่นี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 ่นะตายแป๊บเดียวโอ้โง่ตั้งนานอีกแล้วโง่อีกแล้วครับผมโอเคครับผมร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกแล้วนะครับเพิ่มมาอีกสามเวลนะครับผมแล้วตอนนี้มีให้กดอัพเอ้ยมี
โอเคพี่
item อะไรเพิ่มมาด้วยเนี่ย item อะไรอ๋อหินลาวาครับผมไม่รู้ทำอะไรได้นะ
เอาไว้อัพไอ้นี่ได้พี่เอาไปตีบวกดาบได้พี่ให้ดาบมันแรงขึ้น
อ๋อตีบวกดาบเหรอเอ้ยพอดีเลยอยากจะตีบวกพอดีเลย
ได้พี่เป็น ของ
เนี่ยแต่เล่นมานะครับยังไม่ได้สัมผัสกับการตีอาวุธเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสแบบว่าไปตีอาวุธกันหน่อยแล้วไม่ว่าจะดาบอะไรก็ได้ช่างแม่งเถอะ
มันจะมันจะบวก damage
อย่างน้อยๆเอาแค่แบบ
ดาบแช้งพี่ดาบแช้งดาบแช้งง่ายง่ายง่ายพี่บวก damage เยอะด้วย
เอออย่างน้อยเอาแค่แบบว่าแค่มาตีขำๆพออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยสัมผัสในการตีอาวุธเลย
ค่าพลังพี่อะไม่อัพเหรอเก้าสิบเก้าบวกแล้วพี่เห็นไหม
ตึงแล้วดิค่อยอัพเก็บไว้ทีเดียวเยอะๆเพราะเวลาอัพแต่ทีแม่งแบบว่าหายพืบหายพืบเลยไงก็เลยแบบเออลองอัพทีเดียวเลยเพราะมันยังไหวอยู่มันยังแบบชิวๆอยู่อะน้อง
<laughs> ใช่พี่ อันนี้พี่เปิดฮาคิเกาะปะเนี่ย
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
โอเคพี่เดี๋ยวก็น่าจะตันแล้วมั้งไม่นานพี่ไม่นาน
ตึงเหมือนหนังยางเปรี้ยเปรี้ยเลยอะ แล้วอย่างฮาคิสังเกตเนี่ยกดใช้ไว้แล้วมันหลบให้อย่างเดียวใช่ป่ะมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ใช่หลบหลบอย่างเดียวพี่แล้วก็เอาไว้มองศัตรูอะแบบมองชื่ออะวีแรกมันได้แค่หลบพี่หลบกับมองชื่อศัตรูในระยะที่เรามองเห็นอะยิ่งเวลสูงก็ยิ่งมองไกลพี่
อ๋อ อย่างเงี้ยมองไม่เห็นเนี่ยอ๋อเนี่ยเออเห็นละเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่พี่มันเห็นแค่หน่อยเดียว
แล้วจะรู้ว่าไงเวลเวลเท่าไหร่แล้วอะ
ไปโลกหนึ่งพี่เกาะสกายเปียไปคุยกับอูซบพี่มันจะบอก
อ๋อ เก่งฮาคิสังเกตเหรอ
ใช่พี่มันเป็นตัวที่มันขายฮาคิสังเกตอะเราไปซื้อตรงนั้นแล้วเราก็ดูไอ้นี่ตรงนั้นได้ดู status ตรงนั้นได้ว่าเราลบไปเท่าไหร่แล้วมันตันที่ห้าพันนะพี่
เรียบร้อยชั่วโมงหนึ่งโอ้โหได้คูณฟรีชั่วโมง
ใช่ก็
let's go อ่ะ
ยาวไป
quest ใหม่พร้อมแล้วโอ้ขึ้นบอกงี้เลยเหรอวะอ่ะด่วน quest ใหม่นี่ได้อะไรบ้างเอ่ย quest ใหม่ก็คือ quest ไอ้นี่นะครับอ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอเคช่างมันเถอะมันให้กำจัดเจ้าตัวนี่นะครับผมเลเวล
ลาวา
หนึ่งพันสองร้อย นะครับตีทั้งหมดแปดตัวแล้วก็ได้เงินเบลีมา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับโอ้เงินน้อยจังเลยแล้วก็ได้ อี พี หมดสามสิบเอ็ดล้านโอ้สามสิบเอ็ดล้านนี่เท่ากับเท่ากับไอ้นี่เลยเนี่ยไอ้ นี่ไงสโมเกอร์มาแล้วไปเราไปตีกันหน่อยดีกว่านะผมก็ได้ อี พี เท่ากันเลยนะสามสิบเอ็ดล้านแต่คือสโมเกอร์นี่อาจจะแบบ drop ไอ้นี่ไงเออเราจะได้มาเก็บสะสมไว้นะครับ drop กระบองมัน
สมมติมันเหมือนดาบ
ใช่เราจะไป drop ดาบมันเอ้ยทำไมแปลงร่างเลือดลดวะโอ้ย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  ตายเรียบร้อยครับผม ไม่ drop นะครับ ฮ่าเศร้าเหลือเกินไม่ drop ไม่ drop อีกแล้วโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริงไหมเนี่ยเคมอนเกิดแถวไหนบ้างครับเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีแล้วพี่ตรงนี้ไม่มีแล้วอันนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ได้พี่ตรงเนี้ยตรงหมู่บ้านอ่ะมันจะมีให้เปลี่ยนสไตล์หมัดอะพี่บ้านที่มัน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนี่แหละอ๋อนี่คือมอนตรงนี้มันเกิดแค่สามสี่ตัวเองเหรอ
แค่นี้พี่ ใช่พี่
โอ้น้อยจริง
ตรงนั้นอีกตัวนึงแล้วก็ตรงนี้อีกตัวแล้วก็ตรงข้างๆเราอีกตัวหนึ่งพี่
นี่นะครับเจ้ามอนตัวนี้ที่เรากำลังมาตีนะครับว่าไงพวกหวัดดี ดีโอ้ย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  รุ่นใหญ่โส อ๋อนี่ไงเราแปลงร่างกระโดดแปลงร่างแล้วเลือดไม่ลดแล้วครับถึงเวลาอัพอะไรดีวะเนี่ยอัพดาบวะ
ดาบเลยพี่ใช่พี่เอาให้ดาบตันไปเลยฟาร์มอย่างเดียว
อ่าดาบมันตันเท่าไหร่อ่ะ
หมัดก็ได้พี่หมัดก็ได้ตอนนี้ดาบพี่แรงแล้วเอาหมัดเลยก็ได้ทั้งหมดพี่ได้ใช้หมัดฟาร์มไงแล้วมันมันจะได้นี่พี่จะได้ mastery ดาบ
ได้อะไรวะ เรายังไม่ได้ออกจากเกาะนี้เลยนะครับนี่ผมอัดคลิปมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นะตอนนี้น่าจะประมาณแค่สามนาทีห้านาทีมั้งในคลิปเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย เปื่อยจริงๆนี่ขนาดมีคูณนะเนี่ยเปลี่ยนจะมีคูณมีโปรไหมโปรไหมช้าเหลือเกิน
เอาแล้วพี่ไปด้านมืดแล้วจังหวะนี้
เปื่อย เออด้านมืดเข้าครอบงำกูจะเป็นซาสึเกะและไอ้เหี้ยใช้พลังด้านมืดก่อนแล้วค่อยมาเป็นคนดีผมขอโทษครับปี้ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับปี้ เราเป็นตัวร้ายก่อนแล้วค่อยมาเป็นตัวดีมันโกงกว่าเยอะเลยเนาะเออใช่พี่ว่ามันเป็นทางลัดอะความรักของความแข็งแกร่งอะน้อง
จริงพี่ ตอนนี้พี่มีหินอัปเกรดเท่าไหร่แล้วอะไอพวกของอัปเกรดอะพี่ผมเห็นแม็กมา drop บ่อยจัดพี่ดูในกระเป๋าอะพี่
ไหนแมกมา drop หรอนี่ยังมีแปดน้อยชิบหาย
ใช่พี่ เยอะอยู่นะพี่มันใช้แค่ยี่สิบมั้ง
โอ้ใช้ยี่สิบนี่ยังไม่ถึงเลย
เกือบครึ่งแล้วพี่เกือบครึ่งแล้วเกือบครึ่งทางแล้ว
เปื่อยจัดโอ้แต่โชคดีนะผมมีคูณให้เราฟรีๆนะครับผมตั้งชั่วโมงหนึ่งเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะครับคลิปนี้ดูทรงแล้ว นี่จะเป็นคลิปแรกของผมที่จะอัดประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อืม ผมจะลงทุนอัดถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยเพื่อคลิปคลิปเดียว เพราะว่าคลิปแต่ละก่อนแต่ละก่อนแต่ละก่อนอะไรแต่ก่อน คลิปแต่ก่อนนี่คืออัดประมาณชั่วโมงเดียวแล้วก็ตัดแล้วก็พอ แล้วก็ทำเป็น part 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 เนี่ย นี้ไม่ได้ละ คุณภาพต้องมา เราต้องไปให้ไกลกว่านี้หน่อย คือนี่แค่ชั่วโมงเดียวผมยังไม่ผ่านเกาะนี่เลยอะปกติปกตินี่คือแบบว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมไปได้ประมาณหนึ่งเกาะนะขั้นต่ำสุดอ่ะแบบจบจบหนึ่งเกาะอ่ะเออว่าง่ายแต่นี่คือยังไม่จบเลยอ่ะหนึ่งเกาะเปื่อยขนาดไหนวะเนี่ยเราต้องอยู่ตรงนี้ถึงเวลเท่าไหร่ครับเนี่ยน้องเอาโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีตอนเวลที่แบบไปเกาะต่อไปได้เลยแล้วกันอืมประมาณนั้นไปตัด อ๋อโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ quest ใหม่พร้อมแล้วเรียบร้อยเราสามารถไปที่เกาะใหม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหเกาะอะไรวะน่ะโอ้โหตรงนู้นเลย
อ๋อเป็นเรือพี่เรือผี
อ๋อเรือผีอ่ะเดี๋ยวเราก่อนไปเรามาดูซิว่าบอสเกิดอย่างอุ้ยบอสเกิดแล้วบอสเกิดพอดีครับไปเดี๋ยวเราไปตีก่อนที่จะไปเราไปตีบอสกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้รอบสุดท้ายละขอ drop แล้วกันนะครับผมขอ drop ดาบหน่อยละกันนะสามร้อยไอ้สามสิบสองล้าน อี เอ็กซ์ พี ฟัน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  มาดิสโมเกอร์สโมเกอร์จ๋ามาดิจ้ะกูจะตายสโมก เรียบร้อย drop ไหมไม่ drop โอ้ ได้เพิ่มมาอีกสามเวลครับผมโอ้โหแต่ไม่ drop นะครับอ้ายเศร้าไม่เป็นไรอ่ะเรามีเรือ game pass อยู่ครับแบบแรงปูดแรงปูดแงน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  เอาเฮ้ยไม่ลงเอาเฮ้ยเฮ้ย แมงสาบ แมงสาบว่ายน้ำไม่เป็น เอาเรือก็เล็กเหลือเกินโอ้ยไปแล้วครับผมวิว วู้แมงสาบ นี่ยิ้มอ๋อให้ชนอะไรวะเนี่ย สัตว์ยิ้มให้คนดูเล่นนะหน่อยนี่ยิ้ม <laughs> หน้าแบบยี โหว้าวเรามาเรือผีแล้วผีก็แค่ผี Roblox มีอะไรน่ากลัว ถึงแล้วครับเอาไงต่อทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดินเข้าไปพี่
อ๋อเดินเข้ามาอุ้ยมาอีกโลกนึงเลยครับผมอู้แล้วแถวนี้มีอะไรเนี่ย
อันนี้มีมอนพี่มีมอนมีมีมอนให้ฟาร์มแล้วก็มี
อ๋อมีมอน
มีข้างล่างข้างบนพี่
อ๋อมีทางลงด้วย
ล่างบนกลางพี่มีข้างในอีกนะพี่
โอ้เรามาห้องนี้ได้ด้วย โอ้โหแต่ว่ามันเล็กเหลือเกินโอ้เรามองอะไรไม่เห็นเลย ห้องมันเล็กมากๆอ๋อหมอนอยู่ข้างล่างนี่หว่าอันนี้หมอนอ๋อเจ็ดห้าครับผมสรุปเราอยู่ได้แต่ห้องนี้เหรอเนี่ยอุ้ยนั่นหมอนอะไรอ่ะพันสามร้อยยี่สิบห้าบอสหรือเปล่าใช่ปะแล้วเราได้อะไรมาด้วยครับเนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นของเอาไว้แลกพวกปืนดาบอะไรพวกนี้พี่มีปืนมีดาบให้แลกนะพี่ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่บอสมันเป็นเป็นมอนปกติ
อ๋อ แล้วตรง
ตรงนี้อยู่ถึงพันสามร้อยห้าสิบพี่ ไม่มีบอสพี่ไม่มีบอสมีแค่มอนปกติ
อ๋อ แล้วมอนมันมีแค่ห้องสองห้องนี้ใช่ไหมโอเคเวล up แล้ว โอ้ยหมากูละกลแบบเสียงดังลั่นเลยขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ย up เวล ดาบ ปั๊ม ดูสิ up ไปร้อยหนึ่งดาบจะตีแรงขึ้นไหม สองพันสอง ตีแรงกว่าเดิมสองร้อยเลยครับตอนแรกสองพันห้าสิบ ผมว่านะ มอนด่านเรือนี่คุณผู้ชมน่าจะลายตาแน่เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย โคตรมืดอะแล้วไงต่อ
นั่นแหละข้างหน้าพี่ที่เป็นห้องอะนั่นแหละบอสมันเกิดแล้วพี่เนี่ยพี่
ไงบอสต้องรับ quest ปะเนี่ยเราต้องรับ quest ปะ
มันมี skill นะพี่ มันมี skill ไม่ต้องพี่ไม่ต้องมันไม่มี quest สำหรับบอสตัวนี้มันเอาไว้ทำเผ่าอย่างเดียว น่าจะไหวนะพี่น่าจะไหวอยู่มันเป็นเพราะพี่เป็นผลพาไง ตอนผมเล่นผมได้ใช้ผลพามันเลยยาก
โอ้ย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 
มันมี skill นะพี่ระวังพี่ออกห่างมันก็ดีนะมันตีแรงนะ โดน skill นะจะไม่ค่อยแรงอยู่
ตีโดนหรือเปล่าเนี่ยออกห่างขนาดนั้นนะ
โดนพี่โดนพี่เลือดเหลืองแล้ว เอาว่ะไหวว่ะ ครึ่งหลอดละเฮ้ยพี่ชายตึงจัด
กระจอกกระจอก โอ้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  มองไม่เห็นแม่งว่ะโอ้ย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 
มันมืดพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนกูตีลม
จะตายแล้วพี่นิดเดียวไหวว่ะเว้ยเว้ย
โอ้ยกูจะตายก่อนหรือเปล่ากูจะตายก่อนหรือเปล่าไอ้ตีไม่โดน
ไม่ตายพี่
ตีโดนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ damage ขึ้นอยู่
โดนพี่โดน นิดเดียวพี่นิดเดียว
ใครตายก่อนมาไอ้บอสโง่ได้แล้วเนี่ย
ได้ฉายาพี่ฉายามันคือของเอาไว้แลกของอะพี่เอาไว้แลกดาบที่บอสใช้อะไรพี่มันมีดาบมีปืนแล้วก็มีอะไรอีกวะมีหมวกพี่หมวกก็ดีนะเพิ่มวิ่งไวแล้วก็ดูดเลือดมั้ง
โอเคผมเราขาดอีกห้าเวลเพื่อที่จะไป ห้องต่อไปนะครับตอนนี้เราอยู่ห้องนี้ อีกห้าเวล ต่อไปเป็น quest ใหม่แล้วครับคุณผู้ชม quest ตัวนี้นะอันที่สอง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าให้ค่ามอนแปดตัวเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ทำไมยังเงินเท่าเดิมอยู่วะ อี พี สามสิบห้าล้านห้าแสนนะครับอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมมืดอย่างงี้วะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้ยตอนแรกมาครั้งแรกมันยังไม่มืดเท่านี้เลยนะ มันเป็นเพราะกลางคืนหรือเปล่าใช่ปะใช่
อันนี้เปิดหาคิวทั้งจุดได้ป่ะพี่
ใช่นี่เปิดหาที่สังเกตด้วย
ก็มืดอยู่นะ
กลับมาเช้าแล้วโอ้ very good โอ้กูมองเห็นทางเดินกูสักที อยากกดฮาคิก่อนแล้วแบบตัวดำปีทั้งตัวจังเลย
พี่ลองพี่ลองปิดเปิดใหม่ดิฮาคิก่อนตอนนี้
อ่ามันจะเพิ่มขึ้นแล้วเหรอ
ลองลองดูพี่พี่ลองดูอะไปฮะพี่ลองเลิกคลิปล็อกก่อนพี่เปิดฮาคิพี่ถึงไหนแล้วพี่
เฮ้ย ขึ้นมาดำตรงปากแล้วอะ
งั้นแสดงว่ามันฮาคิมันขึ้นหัวแล้วพี่ตอนนี้เต็มหัวแล้วเหลือแค่ตรงขาพี่ถ้ามันไปตรงหัวเข่าครึ่งหัวเข่าอ่ะแรกแสดงว่าใกล้จะเต็มแล้วพี่ใกล้จะเต็มตัวแล้ว
อ๋อ เอาแล้วอีกนิดเดียวฮาคิกูจะเต็มตัวแล้ว
อีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียว อีกสองอีกสองระดับพี่
คือเต็มตัวก็เท่ากับว่า ตายแล้วฮาคิเกาะใช่ไหม
พี่มันจะมีฉายามาให้ด้วยว่าไอไอรอนแมนมั้งพี่
อุ้ยไอรอนแมน
พี่ฟาร์มจะชั่วโมงแล้วเหรอ
ใช่
เย็นเลย
เร็วไหม
เร็วพี่เร็วเร็วจัดเลยอะผ่านไปยังไวเลยเพลินจัด
เวลาเดินโคตรไวอ่ะคือถ้าเราแบบคุยเพลินหรืออะไรเงี้ยเวลามันเดินอย่างนี้แหละเร็ว
เนี่ยพี่ลอง combo ดิ Z X
ใช่
Z X เนี่ยเป็น combo อย่างเงี้ยพี่
อืม
ย้ายที่แล้วพี่ย้ายที่แล้วไปฟาร์มตรงไอตัวเชฟใช่พี่ข้างใน
อ๋อเอ้ากูยังไม่ออกจากตรงนี้อีกเหรอเนี่ยโอ้กูนึกว่ากูจะหลุดพ้นจากตรงนี้ซะแล้วยังไม่หลุด
อันนี้ตีเชฟพี่ข้างในครัวเลยเนี่ยแหละ
เหรออันนี้เหรอ
นี่พี่เชฟเกิดแค่นี้เลยพี่ พี่ลากมารวมกันก็ได้นะพี่นะก็ได้นะพี่
อ๋อมันตีเราไม่เข้าเหรอ อันนี้ก็ตีเข้าเนี่ยว่ะ
เข้าพี่ skill พี่ skill นั่นแหละพี่โหแรงจัด
โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อยแล้วก็เปื่อยเปื่อย
แล้วก็รอ
โอเคเดี๋ยวเราเอาแค่ปูนหมดก็พอครับคุณผู้ชมวันนี้ ตอนนี้เรามาขั้นที่สองแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะอัพเป็นเลือดละกันนะเพราะรู้สึกว่าเลือดเราดูน้อยๆไปหน่อยต่อไปก็อัพดาบต่อเลยละกันเน้นแรง สองพันสาม เราตี สองพันสาม กับ สองพันสี่ แล้วนะครับตอนนี้ จากตอนแรกที่เราเริ่มเล่นมาก็ สองพัน อืมประมาณ สองพัน ตีถอยตีถอยหลบไปดิจิตอลอีก งงเจอ skill ดาบแบบซามูไรชงเชงชงเชง นี่เป็นไงล่ะ เชงเชง แววแวว เหมือนกูสนุกอยู่คนเดียว นี่นี่คนดูอ่ะกูลายตาหมดแล้วมึงเล่นที่อะไรเนี่ย มึงก็ไวเกินกูหลบดิจิตอลคนคุณผู้ชมเข้าไม่ถึงอะเด เพราะผมหลบแบบดิจิตอลนี่นี่ นี่ นี่ดิจิตอล โอ้เผามิ้งมันไวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ มืดอีกแล้วมันมืดอีกแล้ว มันมืดอีกแล้วกูจะต้องรีบไปจากที่นี่ให้ได้ เร็ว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  นี่นี่นี่ นี่ เรียบร้อยครับผมเราเสร็จสิ้นกับภารกิจตัวนี้แล้วเราจะไปตัวต่อไปนั่นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า คิวมอนตัวนี้ทั้งหมดแปดตัวได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เบลี สามสิบเก้าล้านห้าแสนไปครับมอนตัวไหนเอ่ยมืดเกินทางไหนน้องข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนพี่ ข้างๆพี่ข้างๆซ้ายขวาพี่
บอส นี่เหรอ
ใช่มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งขวาเลยพี่ ฝั่งนี้มีสามพี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีสามตัวพี่
โอเคฝั่งละสามเรากลับมาสู่ความมืดมิดอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวความมืดมิดตรงนี้ผมจะรีบตัด มา quest สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ และเราก็จะหลุดพ้นจาก ไอ้มืดที่มืดๆนี้สักที
ปุ๊บ บ้านพี่ฝนจะตกวะพี่บ้านผมตรงฝนจะตกแล้ว
เหมือนจะ
ฟ้ามืดๆพี่ ลมพัดด้วยเย็นเจี๊ยบเลย
ตัวท้ายตัวท้ายเอ้าไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งนี่หว่า เรียบร้อยวู้ฮู้ อัพเวลแล้วครับผมคุณผู้ชมเราไปเกาะต่อไปได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะไปน้องทามบอกว่ามีอะไรนะของอะไรที่ต้องอัพนะน้องตรงไหน
ของพี่ ของให้ต้องซื้อพี่ ห้องกลางนี่แหละพี่จำไม่ผิดนั่นแหละพี่
อ๋อห้องนี้โอเค แล้วเราก็คุยกับไอ้ไอ้เชี่ยแว่นเชี่ยแว่นกล้ามอ่าโอเคครับผม
อันนี้เป็นดาบ ดาบพี่ดาบพี่ดาบดาบมิดไนท์
อุ้ย โคตรเท่ อุ้ย เท่จัดโอ้โหเท่งเท่น้อง
พี่ลองปิดฮาคิอะ
โอ้เท่จัดเท่จัดแล้วต่อไปอะแรกอะไร
ไม่ใช่อันต่อไปอยู่อีกอีกนี่พี่อีกอันหนึ่งพี่ซ้ายซ้ายมือพี่
อ่าไอเชี่ยแว่น
ใช่พี่อันนี้เป็นหมวก เป็นหมวกพี่เป็นหมวก
อันนี้ได้เป็นหมวกห้าสิบ
ห้าสิบพี่
อ๋อสรุปใช้ร้อยห้าสิบ
นั่นแหละพี่
โอเคไอเชี่ยแว่นกับไอ
อยู่ข้างล่าง
เชี่ยแว่นอีกตัวได้หมวกมาครับผมวู้ฮู้ไหนหมวกไอ้หน้ากากว่ะอู้แมงสาบอย่างเท่
นั่นแหละพี่ เพิ่มเพิ่มวิ่งไวพี่เพิ่มวิ่งไว
โอ้โห โอ้โหดูท่าวิ่งดูท่าวิ่ง
วิ่งไว
<laughs>
<laughs>
ดูท่าวิ่งดีอุ้ยไวจริงไวจริงเดี๋ยวลองกดนี่ โอ้โห โอ้โหไวจัดไวจัดโอ้โห
ลองแดดไปเลยพี่แดดด้วยอ้าวหมดไปแล้ว
หมดแล้ว โอเคตอนนี้เราไป เกาะต่อไปได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าเกาะต่อไปกันหน่อยแล้วกันว่า เกาะต่อไปหน้าตาเป็นยังไงนะ
โอเคพี่งั้นผมจะไม่ spoil พี่แล้วกัน
โอ้ติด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 วันนั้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 น อ๋อเราถึงแล้วครับเกาะในครับคุณผู้ชม
ก่อนนี้นะ ก่อนน้ำแข็งพี่
จอดที่ท่าเรือ นี่เป็นเกาะน้ำแข็งเดี๋ยวเรามาถึงเกาะแล้วโอเคครับคุณผู้ชม
ซื้อเลย
part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาจัดให้ตันเลยนะครับเราจะไปโลกที่สามกันเลยส่วน part นี้ก็ขอไว้เพียงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันส่วนใครที่คิดว่าดูคลิปผมแล้วแล้วคือผมพลาดจุดไหนไปฝากรบกวนคอมเมนต์พิมพ์บอกไว้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับแล้วก็เราจะไปไล่เก็บกันอย่างเช่นเอ้ยพี่ลืม drop ไอ้นี่เอ้ยพี่ลืมเก็บไอ้นั่นอะไรอย่างนี้พี่ลืมทำไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันส่วนอะไรที่ผมถามไว้ในคลิปเออก็ฝากบอกอีกทีแล้วกันบางอย่างผมก็ไม่รู้นะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย